วันนี้ผมจะมาอธิบายคำว่าประจุใน สาม ระดับ ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าเข้าใจเลเวลไหนบ้างเลเวลหนึ่งประจุคือค่าอะไรสักอย่างที่บอกเราว่า วัตถุของเราจะถูกกระทบด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเยอะเท่าไหร่ ถ้าประจุมันน้อย มันก็ถูกกระทบน้อย ถ้าประจุมากก็ถูกกระทบมาก และสัญลักษณ์ของประจุไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ บอกเราว่าวัตถุของเราจะถูกผลักหรือว่าถูกดึงเลเวลที่ สอง ประจุคือ property อย่างหนึ่งที่อะตอมบางตัวในจักรวาลจะมี ซึ่งมันจะบอกเราว่าอะตอมตัวนั้นจะสัมผัสกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้เท่าไหร่ และค่าประจุอันนี้ก็เป็นหนึ่งในค่าคงที่ในจักรวาลที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ ความหมายนี้เราจะสามารถใช้ในสาขาที่ advanced หน่อยได้ อย่างเช่นพวก quantum physics แทนที่เราจะบอกว่าวัตถุอะไรสักอย่าง อย่างเช่นลูกบอลมีประจุ เราก็จะบอกว่าประจุของลูกบอลนั้นมาจาก property ของอะตอมที่อยู่ข้างใน ซึ่งอะตอมพวกนี้มีประจุอันนี้อยู่แล้ว เลเวลที่ สาม ประจุไม่ได้แค่เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้ว แต่ว่ามันคือค่าคงที่อะไรสักอย่างที่มาจาก continuous symmetry อย่างหนึ่งในระบบของเรา คอนเซปต์นี้เราจะเรียกว่า the Noether charge ซึ่งมาจากทฤษฎีที่เรียกว่า Noether's theorem ทฤษฎีนี้บอกเราว่า ถ้าระบบของเรามี symmetry อะไรสักอย่าง มันจะมีค่าคงที่อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับ symmetry อันนั้น ซึ่งค่านี้เราจะเรียกว่า charge หรือว่าประจุของระบบนั้น ประจุไฟฟ้าที่เราเห็นอยู่ปกติมาจาก symmetry ที่เราเรียกว่า ยู วัน symmetry ถ้าเราใช้ความหมายนี้ประจุของเราจะไม่ใช่แค่ประจุไฟฟ้าแล้ว แต่มันจะรวมไปถึงประจุอื่นด้วย อย่างเช่นประจุ color charge ของ the strong force สำหรับประจุไฟฟ้าเรามีประจุแค่ประเภทเดียว เพราะว่า symmetry group ของมันถือว่าเป็น symmetry group ที่ค่อนข้าง basic แต่ว่าสำหรับ color charge เรามี symmetry group ที่ซับซ้อนกว่านั้น ซึ่งก็คือ เอส ยู ทรี ซึ่งทำให้เกิดเป็นประจุทั้งหมด สาม ประเภทสำหรับประจุไฟฟ้าเรามีประจุแค่ประเภทเดียวที่เราเรียกว่าบวกหรือว่าลบ แต่ว่าสำหรับ the strong force เรามี red green หรือว่า blue ซึ่งประจุสามอันนี้ก็สามารถเป็น red หรือว่า anti red blue หรือว่า anti blue หรือว่า green หรือว่า anti green ก็ได้ จริงๆ แล้วตามหลักทฤษฎีเราก็สามารถเรียกโมเมนตัมหรือว่าพลังงานว่าเป็น Noether charge ได้เช่นกัน แต่ว่านักฟิสิกส์ไม่ค่อยทำแบบนี้ อยากให้ผมอธิบายเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ